แหวนแต่งงานหมั้นประจำตระกูล หรือว่าแหวนแฟชั่นที่ใส่ติดนิ้ว คิดว่าส่วนใหญ่แล้วคุณอยากจะเลือกวัตถุดิบที่ทำด้วยประเภทไหนคะ คนชอบเงิน บางคนชอบทอง คนชอบทองคำขาว และบางท่านก็ชอบแบบแพลตินัมค่ะ ซึ่งคุณสมบัติและการดูแลรักษาหรือขั้นตอนการทำของแต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันมากเลยนะคะ ถ้าเป็นแหวนเงินเนี่ยวัตถุดิบของเขาก็จะไม่ได้แพงมาก ถ้าเป็นทองคำมันก็จะแบ่งเป็นตามเกรดว่าจะเอาทองกี่เปอร์เซ็นต์ 15% 80% 90% โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นแหวนที่ฝังเพชรเนี่ยจะไม่นิยมใช้ทอง 96.5 ค่ะ เนื้อทองเขามีความนิ่มมาก และที่เขาทำส่วนใหญ่ก็คือทองคำขาวหรือแพลตินัมค่ะ ซึ่งแฟชั่นในเทรนด์ทั้งไทยและสากลนะคะ ก็จะนิยมใส่ทองขาวหรือทองคำขาวหรือแพลตินัมเพราะว่ามีความเป็นแฟชั่นมาก ทองขาวเขาก็มีส่วนผสมของทองโลหะสีขาวประเภทของนิกเกิล พาลาเดียม แล้วก็เงินผสมให้ลงตัวกันนะคะ ให้ได้ตามเปอร์เซ็นต์ 75% ทอง 75% และมีส่วนผสมอื่นๆที่เป็นสีขาวนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นทองคำขาวโจทย์ชิ้นนี้ลูกค้ามีมาให้ซ้อนนะคะ ก็คือมีแบบมาให้ซ้อนและเลือกแบบที่เป็น pattern นะคะ ใกล้กับรูปทรงที่ลูกค้าต้องการ และก็มีการประดับเพชรด้านข้างเสริมขึ้นมาอีกนะคะ ให้เต็มข้างนิ้วข้างละ 3 เม็ดลูกค้ามีเม็ดกลางนะคะ มาให้ซ้อ1เม็ดแล้วก็เสริมไปอีก 6 เม็ดข้างละ 3 จากที่เรามีแว็กซ์นะคะใน pattern ที่ลูกค้าต้องการก็ทำการแกะแว็กซ์ลวดลายอื่นๆ เพิ่มเติมตามรายละเอียดที่ลูกค้าชอบให้ได้ตามคอนเซปต์ที่ลูกค้าต้องการโดยเพิ่มเพชรขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการหล่อแหวนนะคะ เป็นทองคำขาว แล้วก็ทำการฝังแล้วก็ขัดชุบตัวเรือนให้ออกมาสวยงามตามใบสั่งของลูกค้าค่ะ น้ำหนักของแหวนวงนี้นะคะ ที่ทำจากทองคำขาวเนี่ยใช้น้ำหนักไปอยู่ประมาณ 9 กรัมกว่าๆซึ่งสั่งทำตามขนาดนิ้วของลูกค้าแบบเป๊ะๆออกแบบมาได้ตามคอนเซปต์เหมือนแคตตาล็อกเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งโจทย์ของลูกค้านะคะ อยากได้แบบงบไม่เยอะมากนะคะ เอาแบบว่าไม่เกิน 30,000 หรือ 30,000 นิดๆได้นะคะ รวมเพชรแล้วนิดหน่อยโอเค พอรับได้ ซึ่งก็จะมี choice ก็คือจะเป็นทอง 90 ทองคำขาว ส่วนถ้าลูกค้าลังเลใจตอนแรกที่ว่าเป็นแพลตินัมเนี่ยแพลตินัมจะต้องใช้ แร่ธาตุที่มีการหล่อหลอมสูงมาก และต้นทุนจะแพงมากสำหรับแพลตินัมและเวลาขายนะคะ ราคาจะตกแต่เขาจะมีความแข็งแรงที่สุดอันนี้นะคะ เวลาซอทำขึ้นมาซอจะมีใบ cer เปอร์เซ็นต์ทองของทองคำขาวนะคะ ออกให้กับลูกค้า ซึ่งไปใบ cer ใบนี้นะคะ พร้อมกับใบรับประกันแนบให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ไปเบาๆตามงบที่ลูกค้าต้องการและตามแบบเป๊ะๆตาม reference เลย